และเมื่อชีวิตมาถึงจุดเปลี่ยนของชีวิต ซีซั่น2 Alpha Pass ผมไม่ได้นะครับผมซึ่งผมก็เข้าใจแล้วว่า มันก็คือไม่ได้จริงแหละมันทำอะไรไม่ได้นอกจากนั้นนะครับผมก็เป็นอะไรที่ น่าเศร้านะทำได้แค่เศร้าใจนะ สำหรับใครที่ได้ไปนะครับก็ยินดีด้วยนะครับผมแต่ผมไม่ได้นะฮะก็ เนาะ ทำอะไรไม่ได้นอกจากนั้นน่ะนอกจากดู การเปลี่ยนแปลงนะครับผมของ Alpha Pass นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเล่น Camping Madness นะครับผมในอนาคตนะ ตอนนี้ เอ๊ะ ซีซั่น2 Alpha Pass ถูกขาย 0.1 เองเหรอวะ อ๋อมีคนขาย 0.0 โอ้มีคนขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ครับสวัสดีครับ อะไรนะ ไม่แล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้วครับ โอเคครับโอเคครับ โอเคครับสวัสดีครับ ก็สำหรับใครที่ อยากได้ Alpha Pass นะครับผมมันก็มีขายอยู่ 0.1 Ethereum นะครับ ราคานี้ก็เป็นราคาที่อาจจะไม่ได้แพงขนาดนั้นหรอกถ้าเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณจะได้รับนะครับผมในที่ดินที่เกิดขึ้นนะฮะหรือว่า แต่เอาจริงซื้อตอนนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรแล้วนะ เศร้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมป้อมสวัสดีครับ